สวัสดีครับ เป็นไงครับทุกท่าน ตื่นเช้ามาก็ กินข้าวกินน้ำกันหรือยัง ไปเดี๋ยวน้องพันธุ์พาไปหาอะไรกิน มีอะไรกินบ้างวันนี้ข้างนอกไปดูกัน อ๋อ วันนี้มีกับข้าวอะไรเอ่ย โอ้กับข้าวน่ากินจังเลยนะครับ วันนี้
เอาอะไรดีจ๊ะ
เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน เช้านี้ก็ยังวุ่นวายเหมือนเดิมนะครับโอ้โหนะ เดี๋ยวมาดูว่าเขามีอะไรกินกัน เช้าเนี้ย เดี๋ยวก็ดูก่อนนะครับกับข้าวมีเยอะแยะเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยำไข่ดาวพี่
ยำไข่ดาวเหรอ
จ้า
โอเคโอ้น่ากินจังเลยเนาะ <laughs> เอา
เอาอะไรพี่
แกงไตปลาเนี่ย
จ้ามีขนมจีนก็มี
แกงไตปลากับเนื้ออะไรครับเนี่ย
เนื้อปลาทู
อ๋อเอาแกงไตปลาแบบแห้งๆนะ
ใส่ เอาใส่ถุงราดข้าว
เอาใส่ถุง
ไม่เอาข้าวเหรอกินขนมจีนด้วย
หนึ่ง <laughs>
เออ พี่จะเอาใส่ถุงเหรอหรือว่าราดข้าว
เอาใส่ถุงไว้กิน
ใส่ถุง
ครับ
ไม่เอาน้ำ
เอาน้ำแต่เอาน้ำน้อยหน่อย
น้ำน้อยเนาะ
ครับเอาปลาทูเยอะ <laughs> ชอบปลาทูนะครับ
เอาปลาทูเยอะๆเอาปลาทูเยอะๆไปเลย จ้าแล้วก็อะไรพี่
น่ากินมากเลยเนาะ
น้ำไม่เอานิดเดียวเนาะน้ำ นิดเดียวเนาะ
ค่ะนิดเดียว
พอยัง แล้วก็อะไรดี
โอ้โหนะครับ
ยำไข่ดาวแล้วก็ผัดเผ็ดเป็ดย่าง
อันนี้ เหรอ
ยำไข่ดาว
ยำไข่ดาวใช่ไหม
อ่า เอาไหม
หอมเจียว ก็ เอาข้าวถุงหนึ่ง
จ้า ข้าวถุงเล็กถุงใหญ่
เอาถุง10 บาทตักมาร้อนๆครับ
แล้วก็นี่ เอาไหม ไข่ดาวไม่อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยสิมะพร้าวไข่ดาว
เอาเหรอ โอเคเอายำไข่ดาวมา
จ้า
ครับ
นี่เนาะ แล้วก็อะไรอีกพี่แค่นี้ถ้วยโฟไปไหม
แค่นั้นแหละครับ เอาถ้วยโฟมก็ได้
โอเค
เท่าไหร่กี่บาท
70 บาทพี่
70โอเคครับ
คุยกับใครอ่ะ
ฮะ
ถ่ายรูปอยู่
ทำ YouTube
อ๋อยูทูบ
ทำ YouTube ครับ <laughs> ทำยูทูบเบอร์นำเสนอเกี่ยวกับอาหารยามเช้าครับทั้งหมด70
อ๋อเหรอ
บาทเนาะ
ทั้งหมด70ครับ อ่ะให้หน้าแม่ค้าด้วยนิดนึง
ว่าไงครับแม่ค้าขายดีไหมครับ
ขายดีครับ
โอ้ขายดีมากเลยนะครับโอเคครับ
อ้าวถ้วยใส่ถ้วยโฟให้พี่ด้วย
<laughs> ค่ะได้เลยนะครับ <laughs> ได้ครับได้ครับ3 อย่างเนาะ โอเคครับ 10 บาท โอ้โห น่ากินนะครับ กับข้าวมีตั้งหลายอย่างวันนี้เนาะ โอ้
ต้มซุปขาหมูก็มีนะเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ โอ้โห น่ากิน
ขาหมูค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ
มะเขือ มะเขือ
เอาพี่
กินมะเขือไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อ ไม่เอา อ๋อ มะเขือ ครับ ครับ ครับ
อันนี้แตงกวา แตงกวา
ครับ โอ้ นะครับ วันนี้
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ